ลุงสมดีโร่แจ้งความร้องทุกข์มีคนขโมยกดเงินดิจิตอล
ตู้คิดว่าเงินหมื่นนี่จะเอาไปเฮ็ดหยังเนี่ย
หนึ่งหมื่นบาทออกไปจากบัญชี
เอาไปเฮ็ดบ้านนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมดี
ถ้าได้นะ
แปลงศรี
บัดนี้เขา
อายุหกสิบสามปีได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรน้ำโสมพันตำรวจเอกจักรพรรดิ
มาลักกดไปบ่ เอา เอาไปเฮ็ดบ้าน เป็นเป็นหยังคือเอาไปเฮ็ดบ้าน
มันยังมันแล้วสองแผง
วิจิตรวชิยะ ว่าตนได้มอบบัตร เอที
อ๋อ
เอ็ม ให้กับนางลินดา
กะว่าได้เงินหมื่นจะเอาไปเฮ็ดบ้าน
เที่ยวสุขชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน โดยไหว้วานให้พาไปกดเงิน
อืม
ซึ่งเงินจำนวนนี้เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ทางรัฐบาลมอบให้ เนื่องจากตนเป็นผู้มีรายได้น้อย เมื่อไปถึงที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นางรินดาได้พาผู้เสียและพาตนไปกดเช็คเงิน แต่นางลืมตาบอกว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี จากนั้นได้พาตนเองกลับบ้าน ซึ่งตนก็ไม่ได้เอาบัตร เอ ที เอ็ม กับนางลินดาคืน
ว่าก่อนสิเกิด
แต่เมื่อนึกขึ้นได้ได้ไปสอบถามดาวินดาบอกว่าบัตรเอทีเอ็มได้คืนให้ผู้ได้คืนให้ตนแล้ว
น้องหนูนี่เคยมีเรื่องมาก่อนอยู่แล้ว กับมันเป็นเรื่องที่พัวพันมาตั้งแต่แบบว่าลาบิดาหันเป็นผู้เฒ่า
ต่อมา ต่อมาน้องชายตนได้พาไปปรับสมุดหน้าบัญชีปรากฏว่ามีคนมากดเงินจำนวน
แล้วก็บัตรไอ้
หนึ่งหมื่น บาทของตนออกไปจากบัญชีแล้ว
อันมรดก มรดกแล้วก็
จึงเดินทางเข้ามาร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
น้องคนนี้น่ะไป ตั๋วเอานำพี่ชายหนูมาใช้ประจำจนเกิดเรื่องกัน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำหนังสือถึงทางธนาคาร ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วบัดทีนี้หนูนึกว่าแกมีเรื่องแล้วแล้วบัดนี้ว่าแม่นสิสงบบ่ทั้งสองฝ่ายเห็นไหมคะแต่ว่ามันก็มาเกิดเรื่องเงินหมื่นนี่ขึ้นอีก โดยนางลินดานี่มาตั๋วเอาบัตรกับพี่ชายหนูนี่ว่า สิพาไปกดเงิน
ผม
อยู่บ้านโพนธนาคารบ่ไปเบิ่งแล้วว่าเงินบ่เข้าบ่
อืม ผมบอกเขาว่า
เทื่อแรกคือนางลินดานี่พาพี่ชายหนูไปกดคือเทื่อแรกแล้วมาบอกพี่ชายหนูนี่ว่าเงินบ่เข้า
ไป
ก็เลยพากันกลับบ้านบ่บัดนี้
ผม บอกอะไรมากดมึงมากตู้นี่
ก็เลยมากดธกสตู้ที่สอง
สอง
เงินก็บ่เข้าอีก
เมื่อเกิดมาเขาอยู่
อืม
ผมก็เลยกำบัตร
ก็เลยพากันกลับแล้วบัดนี้ลินดาว่ากับเจ้าว่าจั่งใด
เอาบัตรไว้นี่
เอาใบนี้ล่ะสิมากดให้บ่
เอาไปนี้ กะว่าหาเขา
ถ้ามากดซั่นบ่
เขาอยู่ที่นี่ละเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าเออเขาก็เขาอยู่นี่ละผมว่าผมก็เลยไปเอาบัตรไปนั่น มันผม บ่ น้องบ่บ่เห็นเงินบัตรเขาเลยว่าผมอยากเอาบัตรมาตรวจบัตร
ผมมาเบิ่งครับจังบ่จักว่าเงินเข้าแล้วออกแล้วนะครับ
เอาสมุดมาอับเบิ่ง
เงินออก
ก็เลยมาแจ้งความเลย
ก็เลยพาพี่ชายนี่เอาสมุดอันธกสมาอับเบิ่งแล้วบัดทีนี้หันพ่อฮู้ว่าวันที่ยี่สิบหกเงินเข้า แล้วก็เงินก็ถูกออกถูกกดออกไปวันที่ยี่สิบหก โดยเสียค่าธรรมเนียมไปสิบบาทค่ะ
เลยมาแจ้งความ
ยังตกค้างอยู่บัญชีพี่ชายนี่ก็คือห้าบาท ก็จังหูจักว่า
ออกจากนั้นผมเลยกลับ
ก็จังได้มาสอบปากกับอ้ายมาถามพี่ชายว่าบัตรเจ้าอยู่ไส
บ้านเลย
เอ ที เอ็ม เจ้าอยู่ไสเพิ่นก็เลยบอกว่าอยู่นำอัน แต้วหรือนสลินดานั่นล่ะค่ะจังหูจักว่าเงินเหี่ย
บัตรเสียผมก็เลยว่าเดี๋ยวกดมากดเบิ่งมันจังจักผมกันบ่จัก ผมก็ ผมผมมาถามหมอบัตรเลยสิบ่ บ่บัตรหายเลย อืม
อืม
กดบ่ออกบัตรผมบ่ได้บัตรแต่ว่าผมสิเอา
บ่กดไปบ่แห้งแล้วเนาะ
ผมมาเอาเบิ่งมา
กดไปบ่แห้งมันสิออกบ่
ถาม ถามบัตรกับเขาอยืนบ่
ครับ
เขาว่าจั่งใด
ว่าบัตรเสีย
อืม
เขาตั๋วว่าบัตรเสีย
อืม
บ่ได้อยู่นำเขาเขาว่าจั่งซี้
หายไปแล้ว
สนิทกันบ่กับคุณลินดาเป็นญาติกันบ่จั่งใด
ก็
บ่เป็นยากหรอกครับ
แล้วก็ในนี้เราดำเนินคดีข้อหาอะไรครับท่าน
ครับ อันนี้ก็ ก็จะสอบสวนดูฮะว่าจะเป็นข้อหา อ่า ลักทรัพย์หรือยักยอกนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าบัตรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ ดูที่พยานหลักฐานครับ ว่าจะมีข้อหาอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ได้รับคดีเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เออคือผมนี่ผมก็ หาง่ายนะ ทุกคนคือ คือว่ามา ลงแหวงนะ ได้อยู่
ได้เงินคืน
ครับผม
นี่ได้มีเงินคืนนะคะ
ผมดีใจ
บ่สนกันได้ค่ะ
คือแน่นอนครับคือแน่นอน
ทำไงผมก็ดีใจนะครับ
ครับ
ผมก็เห็น
ชี้ตู้ผมติดกล้องนะ
ชี้ตู้ ว่าเจ้ามากดเงินอยู่นี่ว่าเขาพาเจ้ามาอยู่นี่ ไว้หนามาหาเพิ่นไว้หนามาพี่ เออสิไปยังสิสิ
เดี๋ยวด้วย
เอาเมื่อคือดีขึ้นยัง เมื่อคนซื้อ เออ เงินหมื่นเสีย เสียว่าง